สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวแอปพลิเคชัน Shopback แอปพลิเคชันสะสมเงินคืนสำหรับนักช้อปปิ้งออนไลน์ให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะสำหรับแอปพลิเคชัน Shopback นะคะ เราเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็อาจจะเคยเห็นผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วนะ แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มาใช้ หรือบางทีเนี่ยเราก็อาจจะเคยดาวน์โหลดมาแล้ว แต่ว่าก็อาจจะยังไม่เคยใช้งานเลย จะบอกว่านะคะสำหรับคนไหนเนี่ยที่เป็นขาช็อปออนไลน์ก็จะเป็น Shopee Lazada Food Panda นะคะ อยากจะบอกว่าถ้าใครเนี่ยไม่มีแอปพลิเคชันนี้นี่ถือว่าพลาดอย่างหนักเลยค่ะ เพราะว่าแอปพลิเคชัน Shopback นะคะเป็นแอปพลิเคชันที่จะสามารถที่จะให้เรานะคะได้เงินคืนจากการช้อปปิ้งออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะคะ หรือแม้แต่การท่องเที่ยวอย่าง Agoda นะคะ ซึ่งร้านค้าที่เข้าร่วม Shopback นะคะ ก็มีหลากหลายร้านค้ามากมายเลยนะคะ ที่จะมาให้เราเนี่ยได้เลือกที่จะสะสมเงินคืนกันค่ะเอามอยมากมายเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปดู Account Shopback ของเรานะคะ ว่าตอนนี้เราได้สะสมเงินคืนนะคะ กับ Shopback เนี่ยได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะคะใน 3 ปี ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะเข้ามาที่ Shopback กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นยอดเงินที่เราได้ช้อปปิ้งผ่านแอปพลิเคชัน Shopback มาแล้วนะ ก็อันนี้ยอดเงินเนี้ยมันคือยอดเงินสะสมทั้งหมด ตั้งแต่เปิดใช้งานแอปพลิเคชัน Shopback มาเลยนะคะ ภายในแอปพลิเคชัน Shopback เลยนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกช้อปปิ้งหลากหลายร้านค้าเลยนะคะ เข้ามาที่ All Store นะคะ แล้วเราก็จะเห็นนะคะว่าจะมีร้านค้าเยอะแยะมากมายที่เรารู้จักคุ้นตาคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะเขาก็จะบอกว่าได้ cashback ได้เงินคืนนะคะ เท่าไหร่นะ Lazada Food Panda Shopee นะคะ Booking.com Robinson Agoda Watson นะ Pomelo นะ เยอะแยะมากมายให้เราได้เลือกช้อปปิ้งให้เราได้เลือกใช้งานแล้วก็ได้รับเงินคืนกันไปเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นร้านค้าทั้งหมดเนาะเดี๋ยวเราจะกลับมาดูยอดเงินนะคะ ที่เราได้มาเนาะไปที่ Home นะคะ เข้ามาดูตรงกดตรงที่มีรูปกระดิ่งสั่นๆนะคะ กดเข้าไปเนาะด้านในนะคะเขาก็จะโชว์ยอดเงินทั้งหมดที่เราสะสมนะคะ จากการช้อปปิ้งนะในร้านค้าต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นยอดเงินสะสมของ Shopee นะคะ คือมันเป็นยอดเงินที่น้อยมากๆนะ หลักๆ เราจะช้อปปิ้งจาก Shopee Lazada แล้วก็ AliExpress นะคะ AliExpress เนี่ยยอดเงินนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะสุดเลยเท่าที่เราเคยช้อปปิ้งมาเลย Lazada แล้วก็
ส่วนนะคะ
Shopee ก็คือจะพอๆกันเนาะ นี่นะคะก็คือเป็นรายได้ที่แบบน้อยนิดมาก แต่ว่าอย่าดูถูกนะคะ อย่าดูถูกเงินน้อยนิดอันนี้ เพราะว่า หลังจากเราใช้ได้ประมาณ เกือบปีหนึ่งนะก็พอที่จะได้มีเงินนะคะ ยอดสะสมประมาณหลักพันนะคะทุกคน อาทีนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูยอดเงินสะสมที่สามารถถอนได้นะคะ โดยเข้าไปที่นี่เลยค่ะ Account เนี่ยนะคะก็จะเป็นยอดเงินสะสมทั้งหมดนะที่เราสามารถถอนออกมาใช้ได้นะ เราจะถอนเงินนะคะ ก็กดไปที่ withdraw cashback ค่ะ จุดนี้นะคะเราก็จะผูกบัญชีกับธนาคารนะคะ ที่เราต้องการถอนนะ อันนี้ก็สามารถที่จะกดถอนยอด cashback ออกไปทั้งหมดได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาเมาส์มอยเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Shopback เพียงเท่านี้นะ เพื่อที่จะให้คนที่เป็นขาช็อปนะคะ ได้อิจฉาตาร้อนเล่นๆนะคะ เพราะว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเหมือนเพื่อนๆจะเห็นว่ามันได้เงินคืนที่แบบว่าน้อยนิดนะคะ แต่ว่าการมีแอป Shopback นะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยได้สะสมเงินคืนนะคะ แม้จะเป็นเงินที่เล็กๆน้อยๆแต่เมื่อผ่านไปประมาณปีหนึ่ง2ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นยอดเงินที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะอย่างตัวเราเนี่ยเราก็ถอนมาปีละประมาณ1,000กว่าบาทนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าเราก็จะได้การสะสมเงินคืน เงินเล็กๆน้อยๆแต่ว่าช็อปหลายๆ ครั้งช็อปบ่อยๆ ครั้งนะคะ รวมเป็นปีก็หลักพันนะคะทุกคน ดังนั้นสำหรับนักช็อปเลยนะคะ ก็ห้ามพลาดแอปพลิเคชัน Shopback กันเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะลองใช้แอปพลิเคชัน Shopback นะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Shopback จากลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ให้สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ